ใครจะคิดว่านักศึกษาสาวที่แค่สอบตก จะต้องหนีเอาชีวิตรอด จากความลับสยองของประธานบริษัท ความช่วยเหลือที่ขอ ไม่ใช่เพราะเธอเก่ง แต่เพราะเธอกลายเป็นเหยื่อตัวใหม่ ไฟในรถตู้ส่องเผยร่องรอยสยอง อวัยวะมนุษย์ถูกจัดเรียงเหมือนสินค้า และเด็กคนหนึ่งกำลังจะถูกดึงบางอย่างออกไป ประตูปิดล็อก เงาดำเคลื่อนตัว รอยยิ้มเบื้องหลังความหวัง ซ่อนปีศาจที่พร้อมกัดกินทุกอย่าง ถ้าเธอหนีไม่ทัน เธอจะกลายเป็นแค่ชิ้นส่วนหนึ่ง ในอาณาจักรมืดของเขา และนี่คือเรื่องจริง ที่เธอไม่เคยขอให้เกิดขึ้น นักศึกษาสาวชื่อมีนา สอบตกสัมภาษณ์งานอีกครั้ง หัวใจหนักอื้อ อากาศในห้อ ร้อนอับ เธอหายใจ มือสั่นเละ เดินออกจากบริษัท ฝนตั้งเค เสียงลมหวี แสงอาทิตย์หายใจ ท้องฟ้าเทาเข้ เหมือนหัวใจของเธอ มือถือสั่น เบอร์ไม่คุ ข้อความซ่า ช่วยลูกชายประธา เดี๋ยวนี้ มีนาสะดุ ประธานบริษัท คนที่ปัดเธอออกจากโต เมื่อไม่กี่นาทีก่อน ทำไมต้อ ทำไมเป็นเธ เธอรีบวิ่งไปยังลานจอ รองเท้าชื้นฝอ พื้นลี่ หัวใจเต้ ประตูรถตู้สี่ เปิดอยู่ ข้างในมืดสนิท กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ แรงจนแสบจัก มีใครบางคนครา เสียงเหมือนเด็กหายใด เธอก้าวเข้าไปอีกหน เท้าสะดุดบางอย่าง เหมือนผ้านุ่แต่มันเยะ เย็นจนขนลุก ไฟในรถติดขึก ใบหน้าของเด็กผู้ชา ซีดขา ดวงตาเบิกกว้าง รอยมือสีแดงบนแขน เขากระซิบเสียงแหละ อย่าเชื่อตา ประทา มีนาคลืนละ ลมหายใจติดค่ะ ประตูหลังรถปิดลงอัตโนมัติ ล็อกแน่ เสียงคลิก ดังรัวรอ เธอได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเดิน เข้ามาใกล้ เงาใหญ่ทาบทา กลิ่นน้ำหอมหรูแบบผู้มีอำนาจ ปะปนกับกลิ่นเลือดเหล็ก ความจริงบางอย่าง กำลังคลายปมต่อหน้า แต่มีนารู้ว่าภายใต้ความช่วยเหลือที่ขอ มันมีเรื่อง ที่ประธานคนนี้ตั้งใจปิดซ่า และสิ่งที่รอเธออยู่ค่า อาจไม่ใช่เพียงการช่วยเห แต่เป็นความลับมือ ที่ เธอกระพริบตา ไฟในรถกระพริบวาบ เสียงลมหายใจของเด็กผู้ชา ถี่ขึ้น มือเขาจับแขนเธอแน่ เหมือนกำลัง ขอชีวิต มีนาตัวแขก ความกลัด ค่อยๆรัดหัวใจเหมือนงูพิษ รัดจนแทบหายใจ ประตูหน้าเปิดอี เสียงรองเท้าหนัก กระแทกพื้นโลหะ ดังก้องในหัวใจของเท ชายในสูทสีด ก้าวขึ้นมา ผมเรียบเนี้ย ดวงตาไร้ประกา ใบหน้าเย็นชาเกินคนมีชีวิต เขาคือประธา คนที่ปฏิเสธ เธอเมื่อเช แต่ตอนนี้ เขายิ้ม ยิ้มช้าๆ เหมือนเสือตัวใหญ่หน้า มองเหยื่อ ก่อนขยุ ดีมากมี เธอมาเร เกินคา น้ำเสียงนุ แต่เยะ เหมือนเหล็กมีคา มีนาอยากถาม อยากร้อง แต่เสียงขอ กลับติดกอ ริมฝีปากแห ลิ้นขยับไม่ออ ประทา หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ภาพบนหน้าจอสว่า ห้องสีขา มีเตียงคนไข้ มีใครบางคนถู ผ้าปิ เลือดซึ ไหลเป็นเส้ มีนาเห็นชื่อป้า ของตัวเองบนเอกสารดอ หัวใจแทบปลิก ถ้าอยากให้ครอ ของเธอปลอ ทำงา ให้ฉัด เขาภู เน้นทุกคำ เหมือนกรีดลงบนผิด เธอรู้สึก ตัวสั่น ไม่ใช่แค่เพล ความกลัด แต่เพล ความโกร ที่กำลังลุ เหมือนไฟไม่เงีย เด็กผู้ชา รินน้ำตาหยดเละ ลงบนแขนเท เขาหายใจซ่า ประทา ไม่ใช่คน คำพูดซ่า แต่ความน่ากลัง ปะตุในอกเท มีนาหายใจหมุก พยายามตั้งสติ ขณะประทา เอื้อมมือ พร้อมผ้าเช็ค อะไรบางอย่าง กลิ่นแสบจัก แรงขึ้น เหมือนสารทำให้หลัด ประสา สมองเธอกรีดร้อง อย่ายอ อย่าหน้า อย่าเชื่อ วินาทีนะ มีนารู้ ถ้าเธอไม่ลงมือ ตอนนี้ ทุกอย่าง จบสิ ทั้งเด็กคนนี้ ทั้งครอ ของเธอ เธอกำมือแน่ หยิบของแขก ข้างตัว เป็นเหล็กชุ เยะ คมปลาย เธอซ่อนมันไว้ใต้แข ขณะลุกขึ้นช้า จ้องประทา ดวงตาของเธอ เปลี่ยนจากความสิ้หวัด เป็นประกา ของคนที่พร้อมสู้เพื่อ ความจริต ก่อนที่ทุกอย่าง จะ ก่อนที่ทุกอย่าง จะหลุบ ลงในความมือ ประทา เลิกคี สายตาถามเยะ เธอคิดจะทำอสรไม้มาลาย น้ำเสียงนิ่ง เหมือนผู้พิพากษา ที่รู้คำตัดสิน ตั้งแต่ต้อ มีนาไม่ตอบ ลมหายใจเธอคือ แรง หัวใจเต้ เหมือนกลองศึก เลือดสูบฉี จนปลายนิ้วชา เด็กผู้ชา พยายามดึงแขนเธอไว้ เสียงกระซิก ซ่า แต่เต็มไปด้วยวิงวอ รีบหนีก่อนเขาจะเร่อ ประทา จ้องทุกการเคลื่อนไหว แม้เพียงนี้ ที่กระตุก เขายิ้มบางๆยิ้มที่เต็มไปด้วยอำนา เหมือนรู้ดีว่า เธอจะไม่มีทางกล้าลุ แต่มีนารู้ ว่าถ้าปลาเละ ไม่กัดกลับ ก็จะถูกกลือ ทั้งตัว ไม่มีซากตกคอ เธอขยับนิดเดียว เหล็กในมือขยับ เหงื่อซึก ฝ่ามือเหนีย แสงไฟในรถกระทบปลายคะ แวบวา เหมือนประกาศสงครา ความเงียบ หนักจนเกือน ทำให้หูอือ ราวกับโลกหยุดหมุก มีเพียงเสียงหัวใจ เต้นดังก้องในอก ก้อนเตรรี ปิ่นปะ ประตูก้มลงเละ มองเธอเหมือนนักทดลอง ที่เฝ้าดูเหยื่อในกร กำลังตา จะหนี หรือยอมจำ มีนาเธอเป็นคนฉลาด คำพูดนุ แต่แผลในใจลึก อย่าทำให้ทุก มันยากไปกว่าทีต้อ เขาเอื้อมมา ช้า นิ้วเรียวยา จะสัมผัสไหล่เธอ ช่วงวินาทีนะ กลิ่นเลือดออก จากเสื้อนักศึก ของเด็ก ลอยมาตีจะ ผสมกับกลิ่นยาฆ่าเชื้อ รุนแรง จนเธอแทบอา ภาพในหัววูบไหว ป้าเธอ ใบหน้าอิดโร นอนบนเตียงคนไข้ สายระโย เต็มแข ความทรงจำตอนเด็ก ที่พ่อแม่จากไอ ผุดขึ้นมาทันที เธอจะไม่สู ใครอีก ไม่ให้ไอ ต้องหายไปเพราอำนา ของคนแบบนี้อี และพระ มือของเธอ ก็สะบัดออกอย่างรุนแรง เหล็กคมวาบคือ ตรงไปยังปลายกร ของประทา เสียงกระทบเนื้อ ดังแห เลือดอุก สาดบนแข ความตกใจในดวงตา ของประทา เปลี่ยนเป็นโท แทบในพริบ ลมหายใจของเขา คือ ต่ำ คำพูดลอดฟ้า เธอไม่น่าทำแบบนี้ เด็กผู้ชา ร้องเรียกชื่อเธอแผ่วๆ พี่มีนาระวาด เพราะเงา ที่อยู่ด้านหลังเด็ก เริ่มขยับ ช้า ใหญ่ เหมือนสัตว์ร้าย เพิ่งตื่น มีนากำเหล็กแหนกแน่ หัวใจเต้ เธอรู้ดีว่าการแทงเพียงคระ ไม่ทำให้ปีศา ในคราบมนุษย์ อย่างประทา หยุดหายใจ และเกมอันตรา นี้ เพิ่งจะเร่อ เท่านะ เพิ่งจะเร่อ เท่านะ เลือดบนเหล็ก ไหลเป็นเส้ หยดลงพื้นรถตู้ เสียงติ เป็นจังหวะสั่นประสา เหมือนนาฬิกานับถอยหลัด สู่หายนะบางอย่าง ประทา หันกลับมาช้า ดวงตาแดงกว่าก่อ แววโกร พุ่งเข้าแทงจิก จนอากาศรอบข้า เหมือนจะแขก เป็นน้อ เธอคิดว่าเธอสู้ใครอยู่ เสียงเขาทุก หนัก ลึกจนสันหลับ ของมีนาชาวาบ เหมือนความมือ แผ่ซ่านจากคำพู เพียงประโยค เด็กผู้ชา สะอึกร้อ เสียงขาดเป็นหัว เขาเกาะแขนเธอแน่ เหมือนกำลังจะถูกแรงอาย ฉุก ออกไป มีนาหายใจหอบ หัวใจเต้ จนเหมือนจะแตกทะลุอก เธอถอยหลัด ชนขอบเบาะ สั่นไปทั้งตา เธอกวาดตามองรอ หาทางรอ หน้าต่างปิด ประตูล้อ แต่อีกมุมหนึ่ง เธอเห็นกละ เอกสารกองใหญ่ ติดสติกเกอร์ชื่อผู้ป่วย หลายคน และชื่อป้าเท อยู่บนสุด ความจริงแล่นวาบ ดั่งสายฟ้าฝ่า เขาไม่ได้เลือกเธอมาเพราะคอ แต่เพราะเขาต้อ ให้เธอ กลบเรื่อ สกปอน ที่เขาทำกับคนไข้มาแล้ว หลายราย รวมทั้งครอ ของเธอ เสียงประทา หัวเราะเบาๆ แต่แสบหูยิ เหมือนโลหะขูดแก้ เธอไม่เข้าใจ ฉันช่วยคนป่วย จากความทุกข์ ฉันให้ชีวิตใหม่ แลกกับความละ เล็กนา มีนายิ่งฟ้า ยิ่งรู้สึก เวลาหยุดหมู่ โลกภายในรถ กลายเป็นเลือด ลอยบนมหาสมุทรเรือ ไร้ทางหน เด็กคนนะ หายใจแรง ตาสั่น เหมือนกำลังจะหมดสติ เขากระซิ สุดเสีย เขาแค่เก็บอวา ไม่ใช่รักษา คำพูดนะ ทำเลือดในกายมีนาหยุดหาย ความกลัว ลุกไม่กลายเป็นความโกร รุนแรง เหมือนไฟเผาผลาญป่า ในพริบตา เธอยกเหล็กคือ เพื่อป้อ ตัวเอง ขณะประทา ค่อยๆก้าวมา รอยยิ้มยังตรึงบนใบหน้า เหมือนนักล่า ที่คุมเกมทุกวิ ทุกกา เสียงลมจากช่องแอร์ พัดผมเธอปลิวเละ กลิ่นยาฆ่าเชื้อ และเลือด ยิ่งทำให้คลื่อ แต่มือนะ ไม่ยอมปล่อ เด็กผู้ชา เริ่มดี เหมือนกำลังถูกแรงบางอย่าง บทขยุ เขามีสีหน้าเจ เหมือนชิ้นส่วนอะไรในร่า ไม่เข้าที่ น้ำตาไหลเป็นทา พี่มันดึง ของผมกลัด เสียงเขาขาดหัว ราวกับมีใครปิ ปากเขากระทา มีนาตะโก อย่าแต่เด็ก เสียงเธอดัง สั่น แต่เต็มไปด้วยแรงต่อต้า ประทาหยุด ก้มศีรษะเละ ยิ้มค่า สายตาไร้มนุ สะกดเธอให้อา งะ เธอคงพร้อม แลกแทนเขา มือเขาเอื้อมมา ช้า ปลายนิ้วเยะ ใกล้ผี ของเธอเรื่อ กระเพื่อ เหมือนจะดึงสิ่ง มีค่าที่สุด ออกจากตัวเธอ หัวใจมีนา เต้ จนเธอไม่แน่ใจ ว่านั่นเสียงชีวิต หรือเสียงวิทุ กำลังแตกเป็นชี้ เธอบีบเหล็กแน่ พร้อมผู้ ทั้งแรงกายและแรงใจ เดิมพันกับความจริงที่ยังซ่อ ในมุมลึก ของรถตู้มือ โชคชะตาของเธอ เด็กผู้ชา และป้าที่รอชีวิต กำลังแขวนอยู่ บนเส้นได้บางเฉีย ที่พร้อมขา ทุกลมหายใจ แต่ก่อนที่เธอจะลงมือ เสียงที่ไม่คุ จากด้านนอก ดังขึ้นแว่วๆเร่งเร้า ใกล้เข้ามาทุกขณะ ทำให้ประทา ชะงัน เหลียวมองประตู มีนาเห็นช่องโหว่เล็ก และนั่นอาจเป็นโอกาส สุดท้าย ของเธอ เธอสูดลมหายใจ เตรียมใจจะต้อ ทั้งโลกอำนา ที่พร้อมขยี้เธอให้แหลก เพียงเพราะเธอ ไม่ใช่คนที่ยอมแพ้ ง่ายๆและทันใดนะ เธอก็พูด ออกไป พร้อมกับเสียงภายในใจ ที่คำร้า เพียงคำเดีย สู้ สู้ เสียงคำเดนี ดังก้องในอก เป็นประกา ที่ผลักเธอให้พูด ไปฆ่า ตัวเธอพูด กระแทกไหล่ประทา จนเขาเซ็ตอะ แรงเข้ามือเหล็ก ตามแรงโมโห แทงเป้ แบบไม่ทันคิด เสียงโลหะปะทะกระดู สะท้อ ชวนขนลุก ประทาคำร้า เสียงต่ำ ใบหน้าเพี้ย ดวงตาแดงวาบอย่างสัตว์ร้า กำลังเผยตัวต่อ กรอบเป็นมนุษย์ เด็กผู้ชา คลานถอย น้ำตาอาบแก้ เขาสั่นง่า พึมพำเบาๆ เขาไม่ตา ง่ายๆเราต้องรีบออ มีนาเห็น ประตูด้านข้า สั่นเละ เหมือนถูกใครบางคนด่า จากนอ เสียงฝีเท้าหนักๆกระทบพื้นปู ดังเข้ามาเรื่อ เธอรู้ เกมร้า นี้ยังไม่จาก แค่ตัวประทา คนเดนนี มีสัตว์ มันยี่ แผ่ เหมือนเงาดำไร้รู กำลังบีบรัทุ อย่างให้อื้อ เสียงประทา หัวเราะขืนขืน เลือดไหลซึ ตามร่องนิ้ว หยดลงบนพื้นเป็นจุก เธอคิดว่าเธอหนีใด ในเมื่อฉัดคือเจ้าของชีวิตของทุกคนในรถนี้ มีนากัดฟา เธอไม่ให้คำพูดนะ กัดกินใจอี เธอคว้าแขนเด็ก ดึงขึ้น แม้เขาจะเจ จนตัวงอ แต่เธอไม่มีทางเลือกอื่น เธอดันตัว พาเขาไปที่ประตูค่า เธอใช้สอ กระแทกด้อ เต็มแรง ประตูขยัด แต่ยังไม่เปิด เด็กผู้ชา ร้องหิมะหิมะ รา เกรก เหมือนแรงทีไม่เหก กำลังดึงอวา ข้างในเขากลัด อย่างโหดร้า มันจับผมไว้ค่าพี่มีนา เขาน้ำตาริ เจ็บจนใกล้ขา ความเป็นมนุษย์ มีนามองไปยังที่หน้า ด้านหลัด เงาปริศนา ที่เคยอยู่ เพียงเงาเงอ ตอนนี้ ขยับตัวช้า รูปร่างพอดีรู เหมือนของในฝัด ที่ไม่ควรมีอยู่ในโล ประทา ยันตัวลุ ปลายลิ เหลียเลือดตัวเอ ยิ้มกว้า เกินมนุษย์ บอกแล้วไงมีนความช่วยเหลือของเธอเป็นเพียงการแลกเปลี่ย เสียงเขาขาดหัว เมื่อมีนา เหวี่ยงเหล็กใส่เขาอี ด้วยแรงสุดท้า เพื่อถ่า เวลา เธอใช้ช่วงเสี้ยววิ นะ เอื้อมไปเปิดสวิตช์ไฟดวงเล็ก ใกล้ประตู ไฟสวิตช์ ติดวาบ ส่องให้เห็นอี รายละเอียดสยอ ที่ซ่อ ไว้ ข้างประทา มีถังแช่ขนาดใหญ่ มีสติกเกอร์โรงพยา แปะไว้ และด้านใน เธอเห็นเงาของอวา มนุ วางซะ เหมือนส่วนอไอ ของเครื่องจักร ไม่ใช่ของคน เลือดเยะ ในกายเธอ ไหลย้อนเข้าหัด มือสั่นหนักขึ้น ความจริงโหดร้า เปิดเผย เกินกว่าจะปิดอีกต่อ เด็กผู้ชา ร้องเสียงขาด พี่ไฟแยะทำให้มันเกลี่ยไฟทำให้มันอ่อ มีนาหันมอง เห็นผี กายประทา ที่โดนแสงไฟขา มีควันบางๆ ผู้ ออกจากผิวหนัก เหมือนไฟกำลัง เผาใหญ่ เธอรู้สึก สั่นไปทั้งตา ไฟ คืออ่อ ของปีศา นี่คือช่องโหว่จริต ประทาหวีดร้อ เสียงกรีดหู ผิวเขาผลัดเปลี่ย เหมือนหนังสัตวะ ที่ถูกลอ ช้าช้า เขาพูด ใส่เธอ ถ้าดวงตาเต็มไปด้วยความอาคา จะฉี เธอเป็นชิ มีนาตัดสิ ในชั่วพริ เธอคว้าเด็ก วิ่งชนไฟดะ ไปที่ประตูอี เท้ากระแทกซ้ำ จนบานเหล็ก ค่อยๆแงะ ลมหายใจเธอสั้น หัวใจเต้ จนล้มลุ แต่ขาของเธอ ยังฝือ ขยับต่อ เพราะเธอรู้ แค่ว่า ออกไปต้อ ได้ ประตูเปิดเพีย พอให้สอดตัวอ เสียงร้อ ประทา ก้องตามหลังมา พร้อมเงาดำมือหึ ที่กำลังพู ตามมาแบบจะไม่ให้รอ มีนาไม่เหลียวหลังดู เธอกระชากเด็ก ก้าวลงจากรถตู้ สู่ความมือ ภายนอก ในยามค่ำที ไร้แสงจัด และไร้ที่หลบซ่า เสียงฝีเท้าอีกหลายคู่ กำลังวิ่งไล่ตามจากโน เงาเคลื่อนไหว ล้อมเข้ามาเรื่อ เหมือนฝูงหมาป่าหิวโหย กำลังล่าเหยื่อ เพียงสองชีวิตที่เหลือรอ พื้นดินเยะ เฉียบผ่านฝ่าเท อากาศมือ ชื้น เหมือนกลิ่นดินหลัด ฝน ที่กำลังปิดทางหนีทุกทา มีนากัดฟา ลากเด็กไว้ค่า แน่นจนแขนทั้งสองช้า เธอไม่รู้ว่า พวกนั้นกำลังใกล้ แค่ไหน รู้เพีย ว่า ทุกลมหายใจ ตอนนี้ เดิมพันด้วยความจริต ของปีศา ที่ซ่อ ในคราบผู้มีอำนาจ และทุกก้า ที่เธอวิ่ง คือการฝือ ชะตาชีวิต ของทั้งสอง จากเงาอัปรี ที่ยังคงตามล่า ไม่หยุดยะ ราตรีที่หนาวเย็นยังคงไล่ตาม เสียงลมหอบของมีนาและเด็กผู้ชาย สั่นไหวในความมืด แรงจนเหมือนหัวใจทั้งคู่ จะหลุดออกจากอก เงาดำตามหลังเริ่มอ่อนแรง เพราะแสงไฟถนนจากอีกฟาก เจิดจ้าขึ้นทีละนิด เหมือนความหวังเล็กๆกำลังจุดเผาความมืดให้ถอยร่น มีนาฝืนลากเท้าข้ามทางเดิน ก่อนจะพะโซบเข้าหาแสงไฟนั้น ร่างของเธอล้มลงบนพื้น หอบแรงจนมองอะไรไม่ชัด เสียงรถของเจ้าหน้าที่ และเสียงคนวิ่งเข้ามาด้วยความตกใจ ดังทะลุความสิ้นหวัง มีนารวบรวมลมหายใจสุดท้าย หันไปมองเด็กข้างกาย เขายิ้มจางๆแม้ยังสั่นไปทั้งตัว พี่เรารอดไหม เสียงเขาสั่น แต่ยังเต็มไปด้วยความหวัง เธอจับมือน้อยๆนั้นแน่น สายตาจับจ้องท้องฟ้ามืด ก่อนจะกล่าวด้วยเสียงเหนื่อยล้า แต่หนักแน่นกว่าครั้งใดในชีวิต เราไม่หนีแล้ว แต่เราจะสู้ให้ความจริงถูกเปิดเผย เสียงประตูรถตู้ปีศาจด้านหลัง ปิดลงสนิท แรงต้านทานสุดท้ายของความชั่ว ถูกแสงไฟและผู้คนเบื้องหน้า กดทับจนหมดฤทธิ์ เด็กผู้ชายถูกปฐมพยาบาล มีนาถูกช่วยพยุงขึ้น เธอหายใจยังไม่เรียบ แต่สายตาเปลี่ยนไป เธอไม่ใช่หญิงสาวที่สอบตกอีกต่อไป เธอกลายเป็นคนที่ลุกขึ้นสู้ ต่อระบบที่อำมหิต และปิดบังความจริงด้วยอำนาจ ข่าวเรื่องโรงพยาบาลเถื่อน ที่หลอกเอาอวัยวะผู้ป่วย ถูกแฉกระหึ่มเมือง ประธานผู้สูงศักดิ์ ถูกจับในสภาพที่ไม่มีใครคาดคิด วันหนึ่งข้างหน้า มีนานั่งบนเก้าอี้ทำงานในบริษัทใหม่ แสงแดดส่องผ่านหน้าต่างอบอุ่น เธอยิ้ม เมื่อนึกถึงวันที่เกือบสูญสิ้นทุกอย่าง เธอรู้ดีว่า ชัยชนะครั้งนี้ ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เด็กผู้ชายคนนั้น ได้กลับไปใช้ชีวิตปกติ และทุกครั้งที่เจอกัน เขาจะยกนิ้วโป้งให้เธอ ด้วยรอยยิ้มเสมอ มีนามองท้องฟ้าที่แจ่มใส ลมหายใจลึกและมั่นคง เธอได้ในที่สุด สิ่งที่มากกว่างาน คือศักดิ์ศรีและความกล้า ที่ไม่มีใครแย่งไปได้อีก จบบริบูรณ์